สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาลองฟังเสียงเพลงนะครับจากเครื่องเล่น DVD PIONEER นะครับตัวนี้เป็น Pioneer DVD Player DV-430V นะครับตัวนี้นี่ครับนี่คือเครื่องเล่น DVD PIONEER นะครับรุ่น DV-430V นะครับ นี่คือ Pioneer DVD Player DV-430V ตัวนี้มีช่องต่อ HDMI แล้วก็ USB ในการเสียบฟังเพลงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องขึ้นมา ทดสอบให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันเลยนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ USB นะครับในการทดสอบนะครับฟังเสียงเพลงกันนะครับเดี๋ยวเสียบ USB เข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เสียบ USB แล้วให้เรากดปุ่มสลับโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น USB นี่ครับสลับโหมดเป็น USB มาแล้วนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมา1ครั้งแล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ใช้ต่อลำโพงเล็กๆเป็นลำโพงบลูทูธนะครับตรงโน้นนะครับ เสียงดีทีเดียวนะครับ เสียงดีทีเดียวนะครับ
แล้วเธอก็ไป ฉันยัง
ฟังไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเปิดนานนะครับ เสียงดีทีเดียวนะครับตัวนี้ ให้ฟังเพลงนะครับเสียงนุ่มๆนะครับถ้าเอาไปต่อเครื่องเสียงดีๆเนี่ยจะเสียงดีทีเดียวนะครับ
เพียงหลับตาเมื่อไหร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ
เดี๋ยวให้ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD PIONEER นะครับรุ่น DV-430V นะครับ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป
กด
ใครจะ
สลับโหมด มีรีโมทนะครับตัวนี้เสียงดีทีเดียวนะครับ
หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็น
อันนี้เสียบ USB นะครับในการฟังเพลงนะครับ Copy เพลง MP3 มาลง USB แล้วก็เสียบได้เลยนะครับ
รู้ไหมเวลาเธอไม่อยู่ ฉันนี่เจ็บ คำเดียวที่เธอคงเคยใช้บ่อยเกินไป เธอคงพูดไป
เสียงดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เสียงดีนะครับนี่คือ Pioneer DVD Player นะครับ
อยู่กับเขา
ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ฟังไปเรื่อยๆนะครับ An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. How you can speak right to my heart. Without saying a word. เอาละครับคุณผู้ชมครับต้อง stop ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับตัวนี้ขาย 1,700 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0815851998 นะครับสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ